สวัสดีค่ะ พบกับพี่แตงนะคะ วันนี้พี่แตงจะมารีวิวตัว MU-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ ว่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดว่าเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะ ตัวนี้มีเพิ่มจอมานะคะ เพิ่มจอมาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่แตงจะทำโปรให้ลูกค้านะคะเอ่อก็คือว่ามีติดสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีสเกิร์ตตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกติดกระจกไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ ติดเบาะหนังให้ลูกค้ารอบคันเลยนะคะ เบาะหนังสวยหรูงามนะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังมันจะมีสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสเกิร์ตหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แคปหลังคา แคปหลังคาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยหรู แล้วก็แม็กตัวนี้มาจากโรงงานค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าต้องการนะคะ คุยกันได้นะคะ พี่แตงจัดให้ได้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน นะคะ ตอนนี้นะคะพี่แตงจัดโปรนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ได้ครบทุกอย่างเลยตามที่พี่แตงบอกนะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาพี่แตงโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หรือแอดไลน์ ที เอ เอ็น จี สองสองสองสาม นะคะ แล้วก็เจอกับพี่แตงครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ